เฮ้ยตอนนี้เราได้ระเบิดไปแล้ว ไอ้แตมอย่าเล่นแบบนี้ดิ คือแบบนี้เป็นระเบิด ระเบิดมีสาบดูไอ้แตม
มันก็ใช้บันได
ไหนได้ระเบิดแล้วยังฉันอยากเอาระเบิดนี่ไปเฟี้ยงมันลงไปใส่คนหนึ่งอะ ก็คือแบบนี้แต่มันจะสุ่มอะถ้าเราอยู่เดียวแล้วก็ ให้ใครก็ได้ ถามหน่อยทำไมไม่ให้ระเบิดแต่ว่าเราพาครัวไปปกติเถอะเดี๋ยวเราก็โดนอะไรแบบไม่เอาเรื่องอะ เอ๊ะมันมีห้องลับปะฉันสงสัยอะ อย่า ทนไม่ไหวอะใช่ปะ
แล้วก็เกม
ไม่ใช่ฉันแน่
โอ้โห
มาหาห้องลับกันหาห้องลับข้างล่างน่ะ
ถ้าจำได้มีจำได้ไหม
นี่เจอห้องตัวดีเลย อ้าวไม่ใช่
มัน
อ๋อแขนลืม งานเข้าไปอย่างนี้กันเลย
แล้วคนอื่นเขารู้การกดไลค์ยังไง
โอ้ยเนี่ยคนเดียวเลย ถ้าใครเล่นแบบนี้เป็นเวลานานมากก็ไปแล้ว ฉันขอสัญญานะว่า เราไอ้นั่นอ่ะจะเข้าประตูป่ะ
เออใช่นะ
ถ้าเราเข้าประตูฉันก็สงสัยอยู่อ่ะ
เพราะว่าไอ้คนนั้นมันชอบแกล้งถูกไหม
ตกลงไปตรงนี้ดิเพราะฉะนั้นมันจะมีบันไดให้ ตกลงไปคุยปรึกษากันตรงนี้ไหม ยากนะ โอเคตอนนี้ ลำบากสุดเป้ง โอเคคือล่างอยู่ไปโต ไปโตไม่มีแล้วเราไม่มีระเบิด
เอา
อีเต็ม
โอ้
แกต้องไปเจอข้างล่างเสร็จอีกเนี่ย
ผมปังเลย
โอเคเรียบร้อยเสร็จมันไปแล้วหนึ่งตัว มันสงสัยว่ามีห้องลับปะ ฉันได้ยินว่าห้องลับจะไม่มีแล้วนะ
โอ้ย จะเลิกกดกี่โมงครับ
อย่า
เฮ้ย
ไอ้นี่ไอ้ตัวดีโชคดีที่มันกดน้อย
เดี๋ยวนี้มีระเบิดนะ
ถ้ามีระเบิดเราโยนใส่มันเลยแล้วเราวิ่งหนีอ่ะมันก็
มันไม่กลับไปแล้วใช่ไหมเราคิดว่า
เดทเรียวเนี่ยเราเล่นไม่ได้เลย หาหน่อยต้องให้อีวิวไปเพื่อ อ๋อหรือว่าเดทเรียมันน่าจะให้เป็นคอมอะ ใครไม่รู้ก็คืออี มันบอกว่าเล่นเดทเรียได้ในมือถืออะ
และใครนะที่มี Robux ที่เป็นอะไร ที่เป็นทีวีมาคือใครนะ
เพื่อนน่ะไอชินจังอะ
แล้วเขาเล่นอะไรเล่นรถสับอยู่คอม
ก็เดทเรียวมันเข้าไม่ได้ ใครรู้ก็
เขาเล่นรถสับอยู่คอม
จะรู้ไหมอะเออ ใครที่รู้แบบเดทโอ้โห เสร็จเสร็จเลย ลงไปข้างล่างสีเขียว ทำไงอะ งั้นเก็บระเบิดไหมได้ยินว่าถ้าเราเก็บระเบิดมันจะไม่ตาย เฮ้ย จริงอะ ไปเถอะอย่างนี้เสร็จ โอ้โห
เฮ้ยคนนี้คนนี้ คนนี้ดิ
เก็บระเบิดดิ เก็บระเบิด
เฮ้ยไม่เอา
เก็บระเบิด
เอาคนนี้เอาคนนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สมน้ำหน้า บอกแล้วว่าอย่าหยุดอยู่โดดเดียว เพราะไม่อย่างนั้นมันจะสุ่ม มันจะสุ่มให้สามระเบิดอะเพราะฉะนั้นเราต้องล่วงลงไปตลอดเลยนะ เอออย่างเงี้ย อ่ะลองเข้าประตูดิ
เฮ้ย
ไอ้นี่ใครมือบอลใครส่งมา
ใครสักคนได้ไหมอ่ะ
ทดสอบดิ ทดสอบ
โอ๊ย
ว่าถ้าเราเก็บระเบิดจะเป็นยังไง
เฮ้ยเอาใคร
อะไร
เพื่อนมันชอบเก่งอ่ะ
ไม่ใครก็จะถูกเกย์นะ
ฉันก็ไม่ได้อยากขึ้นกับเกย์เฮ้ยไปไปคนนี้
เก็บระเบิด โอเค
ไอ้หมา
เอาจริงเราตายนะ ลองเข้าประตูสิ เข้าประตูมันบอกกากบาทเนี่ย เดี๋ยวลองให้คนดูสิ ไอ้ตามห้องลับมันอาจมีอยู่ก็ได้นะ
โอ้โห จะกดกี่โมง
อีจะกดไปไหน คนจะเดินจะตกสังงั้นไม่ว่า อย่า ไปเถอะ โอ้ยไอ้นี่อย่าไม่เชื่อ
ใครก็ด้วยมาช่วยหน่อย
ระเบิดอยู่ข้างหน้าเราก็บุญแล้ว
อุ้ย
โอ้ยไม่เรื่องเลยเนี่ยนี่ไม่เรื่อง
อุ้ย
ไปเถอะ
โอ้ยจะเล่นกับทีมนู้นน่ะ
ผมหน้าข้างหน้าก็ไม่รอดหรอก นี่ไงระเบิดไปทั้งผัวเมียเลย โอ้ยเนี่ย อ่ะแล้วเข้าประตูดิดูซิว่ามีคนจะทะเลาะกับเราไหม เข้าประตูเนี่ยรำคาญแล้ว ขอไปเถียงกันในนี้แป๊บ
โอเคกดไลค์แล้ว
ชัวร์เลยว่าเราต้องไปเสกอยู่ข้างบนเนี่ย ก็คือแบบนี้ครั้งนี้เรา
ตกใจเลย
โอ้หวานเจี๊ยบเลยทีครับกดปุ่มเลย ถ้าแกกดแล้วก็เสร็จแล้วแน่ อ่ะเราปล่อยดิมีคนจะกดไหม ตอบตอบตอบไม่ยีเรามาซีมาก็ โอเค
เย้เย้ อุ้ย
เนี่ย
ฮ่าฮ่า
หวานเจี๊ยบ เฮ้ยจะมันมาแล้วมันมาช้าช้าช้า เฮ้ย เราทำอะไรให้ใช่ป่ะ นี่ก็ส่งมากูเลยมันบังเราเนี่ยอยากให้ข้างหลังอะไรอ่ะจริง โอ้ไม่มีไปเถอะ เกือบตกแล้วเนี่ย ฉันจำไม่ได้อะว่าเราเล่นแบบนี้ไม่ มานานแล้วยังอะ เออจำไม่แล้วแบบนี้แหละที่เราเล่นใช่ป่ะเราแกฉันจำได้นะตอนนั้นอะถึงบนสุดใช่ไหม
เออ แต่เราก็ผ่านไปได้เพราะเลเซอร์สีแดง ใช่ไหม
เออ
ทำไม ลื่นไหม
เฮ้ยเกือบเกือบ ลื่นลื่นลื่นเพราะฉะนั้นกระโดดเลย ยอมรับสิรออะไรครับ
เฮ้ยมันแกล้งเราไม่ใช่เหรอ
เขาไม่แกล้งนะ โอเคตอนนี้
นะ เฮ้ยกระตกใจเลย
เออดีเลยแบบเนี้ยไปกัน ไม่อะเราไม่แกล้งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไอเนี้ยไอตัวดีเลย
อี ฉลาดเลยปะ
ก็ต่อ อ้าวทำไมนี่ยืนนี่อ่ะ
ขอโทษนะ
ฉันเคยได้ยินว่าไอตัวกระโดดอะที่มันสั้นอะ
โอ้โห
เอาไม้ฉันไหม
โอ้
ไปเร็วก่อนที่จะมีคนมาซัดล่วงเราอีกรอบ เพราะฉันไม่อยากซัดล่วงเหมือนครั้งก่อน เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้
กดไปดิ
โอเคมันไม่อยากหาเรื่องกับเราก็ bye bye ไอดูบายไอดูบาย
เฮ้ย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 
อ้าวไอ้นี่มือดีเลยไอตัวดีไอตัวดี เราน่าตบให้มันลงไปไหม
เฮ้ย ขี้โกง ว่าไม่นับ
ไปแล้ว
บาย บายบาย บายบาย
ไม่
อ้าว
แก
หุบปาก
ไม่ฉัน what the fuck โอเคตอนนี้มัน กดอย่างเงี้ยกดไปเลย
เออ
กดไม่ได้กดไม่ได
เอ้ ย
้ ไอ้ผู้หญิงนั่นก็ช่วยแล้วก็บุญเลยนะแกบอกให้ว่าอยากเรื่อง
ทำไม เธอ
แม่ชักหมดความอดทนแล้วนะ
เรื่อง
ก็ไอ้มานะ
อย่ามาโทษฉัน โอเคเราจะไม่กดแล้ว ที่ปัจจุบัน ไปเถอะ น้ำแข็งก็อยู่ตรงนี้
ใครเคาะ
โอ๊ยจะเปิดทำไม ย่าหมาเนี่ยแม่เตือนนะมึงไม่ฟังเลยนะมึงนะ
เอามานี่ทำไมเนี่ย
นี่ให้ไปรับ
ใครอะ
แสดงอ่ะ กวอดคนเนี้ย ล้อมาจะไปจัน
อ๋อจะมาแวะพักก่อน
เอาพอดีเลย
อ๋อ
มีกาแฟไปแหละ
ไม่มี
นี่ว่า เอา อะไรอ่ะ
จะนอนแล้วไงทะเล
เฮ้ยไปเปล่า ไปว่า
จะป้าล่ะป้า
ไปรับเนี่ย
ขับรถอะไรมา
ตีแบตไปเปล่า
ขับรถอะไรมา
ไปตีบัตรไหมอะ
เอา
ได้ไหมเนี่ย
เปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอ ไอ้นี่ด้วยรอของตู้2,000
อ่ะเมื่อกี้เพิ่งตกไปเหรอ
คดีเลย
อ๋อหนูไม่เห็น
พอดีว่ามีคนมาหาทุกคน
หนูไม่เอามาเราจะไปต่อเลยปะเนี่ย
ทุกคนก็รู้ดี คลิปนี้ทำเวลาเท่าไหร่นะดูให้หน่อยเวลา
เรื่องพี่เล็กนอนอยู่นั่นน่ะ
น่าจะไม่เท่าไหร่นะไม่เกิน
ไม่เวลากี่ทุ่มแล้ว ใคร
อยู่บ้านเล่นโทรศัพท์เนี่ย
เนี่ยนี่ก็เล่นเนี่ย
ผมไม่เคยเลย
ตีแบต จับตีแบตหมด
ไปเองเลยเหรอ
ไม่ทัน
จะได้ไปด้วยไหม
ไปตีแบดที่ไหนอะ
ถ้าตีแบบฉันไม่เอานี่
เปิดกล้องเล่น เปิดกล้องเล่น
กระโดดเลยแบบเนี้ยกระโดดเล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 ย
เก่งกว่าฉันนะเก่งอยู่
เก่งอยู่สภาพกับไม่สภาพ
โอ้เลิกเล่นก่อน
ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอเลิกเล่นแป๊บนึงนะ โอเค บ๊ายบายอยู่นิ่งๆก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว